ฮัลโหลน็อตเรื่องโรคของแกไม่ว่าไม่จำเป็นต้องรักษาหรอกลูกเพราะตัวแกเองก็รู้ใช่ไหมว่าโรคของแกเป็นยังไงอะ ต่อให้รักษาหายได้ไอ้ความพยายามที่แกทุ่มเทมาตลอดชีวิตอะมันก็สูญเปล่าอยู่ดี
ใช่น็อตค่ารักษามันก็แพง ถ้าสุดท้ายอ่ะแกเสียทั้งค่ารักษา เสียทั้งชีวิตอ่ะแกจะทำยังไง
ถ้างั้นอะแม่อยากให้แกลองพิจารณาดีๆนะลูกว่าไอ้เงินเก็บที่แกหามาได้น่ะแม่ว่าเอามาให้น้องสาวแกใช้ดีกว่าน่ะ
นี่แม่กับป้าอย่ามาล้อผมเล่นนะครับ ผมต้องการใช้เงินมาก เงินในบัญชีผมหายไปไหนหมดครับ
<laughs> อะไรน็อตแม่ไม่ได้ล้อเล่นนะแม่รู้ว่าแกป่วยแต่ว่าไอ้เงินนั่นน่ะแม่ให้แกไม่ได้จริงๆเพราะค่ารักษาแกน่ะอย่าลืมนะน็อตมันตั้งแปดแสนเลยนะแล้วเงินในบัญชีแกน่ะมันก็มีแปดแสนพอดีถ้าเกิดว่าแกเอาไปแล้วยายตองล่ะยายตองจะทำยังไง
ใช่น็อตแกอดทนหน่อยนะเพื่อหมอเขาวินิจฉัยผิดแกจะได้ไม่เสียเงินเปล่าไง
แม่กับป้าคิดจะเอาเงินผมไปให้ตองใช้ใช่ไหมล่ะครับ อย่ามาพูดให้มันดูดีหน่อยเลย ผมขอบอกแม่กับป้าไว้เลยนะ ถ้าแม่กับป้าไม่เอาเงินมาคืนผมนะ ผมจะไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้น
จะเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้แล้วแต่แกเลยเพราะว่าฉันไม่ได้มีแกแค่คนเดียวนี่ ฉันน่ะยังมีลูกอีกคนนึงยายตองมันเป็นลูกสาวฉันเหมือนกันนั่นแหละนะถ้าเกิดว่าแกไม่เห็นว่าฉันเป็นแม่แล้วก็ฉันก็จะเอาเงินก้อนเนี้ยไปให้ยายตองใช้หมดเลย
นี่น็อตแกก็มีเมียอยู่ไม่ใช่หรอ เมียแกก็ฐานะดี แกก็ให้เมียของแกไปขอเงินพ่อแม่ของมันมาจ่ายค่ารักษาของแกไง
ค่ะพี่น็อต
ฮัลโหลมายเกิดเรื่องใหญ่แล้วอะ ตอนนี้พี่ทำงานอยู่อะจู่ๆพี่ก็เป็นลมไป ตอนนี้พี่อยู่โรงพยาบาลอะหมอบอกว่าพี่เป็นเนื้องอกที่คอ
อะไรนะคะเนื้องอกที่คอเหรอคะ แล้วอยู่ๆพี่เป็นได้ยังไงอะพี่ยังปกติดีอยู่เลยอะแล้วไปมีเนื้องอกได้ยังไงกันคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่หมอบอกว่าให้เตรียมเงินไว้แปดแสนเพื่อทำการผ่าตัดอะถ้าเกิดไม่ผ่าตัดอาการมันจะแย่ลงอะ
อ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวมายจะรีบไปหาพี่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ละค่ะรอมายก่อนนะคะ พี่น็อตเป็นยังไงบ้างอะ
มาย มายรีบไปจ่ายค่าผ่าตัดให้พี่หน่อยสิพี่กลัว
พี่ใจเย็นก่อนนะ ค่อยๆพูด แล้วก็เล่าให้มายฟังหน่อยว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตอนที่พี่ทำงานจู่ๆพี่ก็เป็นลมลงลงไป พอพี่ตื่นขึ้นมาพี่ก็อยู่โรงพยาบาลแล้วอ่ะแล้วหมอก็บอกว่าพี่เป็นเนื้องอกที่คอต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลยแล้วค่าผ่าตัดอะมันต้องแปดแสนตอนนี้พี่ไม่มีเงินเลยอะมายเงินพี่ทั้งหมดอยู่กับแม่กับป้าหมดแล้ว
อะไรนะคะ อยู่ที่แม่กับป้า แล้วทำไมเงินเก็บของพี่ถึงไปอยู่ที่แม่กับป้าล่ะคะ นี่พี่อย่าบอกนะคะว่าทุกครั้งที่พี่จะต้องใช้เงินอะไรพี่ต้องไปขอเขาอะ
ใช่ เพราะตอนแรกอะ พี่ให้แม่กับป้าเป็นคนเก็บเงินพี่ทั้งหมดเลยถ้าพี่อยากจะใช้อะไรอะพี่ก็ต้องไปขอพวกเขาก่อนไม่อย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ให้เงินพี่ใช้อ่ะ
งั้นตอนนี้ก็ต้องโทรไปขอเงินจากเขามาแล้วล่ะค่ะ เอามารักษาตัวพี่ไง เพราะตอนนี้มายเองก็ไม่มีเงินเก็บหรอกนะคะพี่น็อต ที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านมายก็เป็นคนรับผิดชอบหมดนี่คะ
งั้น งั้นมายโทรไปคุยกับแม่พี่ให้หน่อยสิแม่พี่น่าจะฟังมายมากกว่าพี่อ่ะ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมายคุยให้
พี่มายมันโทรมา ว่าไงมาย
แม่คะ คือตอนนี้พี่น็อตป่วยหนักมาก แล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดใช้เงินตั้งแปดแสนเลยนะคะ เงินเก็บของเขาฝากไว้ที่แม่ แม่โอนมาให้เราก่อนได้ไหมคะ จะได้รักษาพี่น็อตไงคะ
เงินอะไรอะมายฉันไม่ได้เอาเงินตาน็อตมาเลยนะแล้วอีกอย่างเงินเดือนแกก็ตั้งสองหมื่นกว่าไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไม่รู้จักเก็บเงินเก็บทองไว้บ้างล่ะ
นี่แม่คะ แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงคะ เงินเดือนมายสองหมื่นก็จริง แต่ว่ามายเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านเลยนะคะ ไหนจะค่าของกินของใช้ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าเทอมลูกมายอีกอะมายเป็นคนจ่ายหมดเลยนะคะ มายจะเอาเงินที่ไหนไปเหลือเก็บล่ะคะแม่ แล้วเงินของพี่น็อตเขาก็ฝากไว้ที่แม่เขาเป็นคนบอกมายเองนะคะ
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นทำไมแกไม่รู้จักไปขอจากพ่อแม่แกบ้างแล้ว
แล้วทำไมมายต้องไปขอเงินจากพ่อแม่มายด้วยล่ะคะ แม่คะ นี่มันเรื่องของลูกชายแม่เลยนะคะ ลูกชายแม่กำลังป่วยอยู่ แล้วเงินนั้นเขาก็ฝากไว้ที่แม่ แม่ก็ต้องคืนให้เขาไม่ใช่หรือไงคะ
ตอนเนี้ยแกควรที่จะไปขอเงินจากพ่อแม่แกดีกว่า ถ้าแกเอาเงินในบัญชีตะน็อตมาใช้จนหมด แล้วตองจะทำยังไง เงินแค่แปดแสนเอง ครอบครัวบ้านแกก็มีฐานะดี มีทั้งบ้านมีทั้งรถ ยังไงก็ช่วยได้อยู่แล้ว
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อ๋อ ดูพี่นิดมันวางสายเฉยเลย
พี่น็อต เท่าที่มายรู้อะเงินเก็บของพี่ก็มีอยู่แปดแสนไม่ใช่หรือไง ซึ่งมันพอดีกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพี่เลยนะ พี่ดูสิ่งที่แม่กับป้าพี่พูดสิ นี่เขาไม่เอาพี่เลยนะเนี่ยเขาไม่คิดจะช่วยพี่เลยด้วยซ้ำอะทั้งนั้นนี่มันเป็นเงินเก็บของพี่นะ และยังจะมาบอกว่าให้มายไปขอเงินพ่อแม่มายอีกอะแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนกันคะ
เออใช่ไมค์พี่ว่าไมค์อ่ะโทรไปขอเงินพ่อแม่ไมค์ดีกว่านะพวกเขาอะรวยจะตายพวกเขาน่าจะช่วยเราได้
พี่น็อต นี่พี่ก็เอาไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ พี่ที่ผ่านมาเนี่ยมายทำเพื่อครอบครัวพี่มาตลอดเลยนะ เงินเดือนของมายมายไม่เคยได้เก็บไว้ใช้เลยอะ มายเอาใช้จ่ายทุกอย่างในบ้าน มายเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมดส่วนเงินเดือนของพี่พี่เก็บหมดเลยพี่บอกว่าพี่จะเก็บเงินเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินแล้วนี่มันก็ฉุกเฉินแล้วนะ แต่พี่กลับเอาเงินเก็บทั้งหมดไปไว้ที่แม่กับป้าเนี่ยนะแล้วยังจะบอกให้มายขอเงินพ่อแม่มายอีกเหรอ พี่น็อตเงินตั้งแปดแสนนะมายจะไปขอพ่อแม่มายได้ยังไงมันไม่ได้หรอกนะพี่ ถ้าพี่จะรักษาพี่ต้องกลับไปเอาเงินของตัวเองคืนมาจากแม่กับป้าของพี่ให้ได้ไม่อย่างนั้นมายก็ช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกนะ
ไมค์ไมค์เดี๋ยวก่อนสิไมค์ไมค์ไมค์
อ้าว พี่น็อตเนี่ย ฮัลโหลพี่น็อต
ฮัลโหลตอง ตองช่วยคืนเงินมาให้พี่หน่อยได้ไหม
เงินอะไรอีกอะ แล้วพี่จะเอาเงินไปใช้อะไร เงินที่พี่มีอะพ่อแม่เขาก็ให้ตองหมดแล้วพี่โทษตองไม่ได้นะ
ตองแกอย่ามาได้ใจให้มากนักเลยเงินในบัญชีของพี่ก็คือเงินของพี่ถ้าแกไม่ยอมคืนเนี่ยพี่จะไปฟ้องเอาเงินคืนและแกก็อย่าหวังเลยว่าแกจะได้แต่งงานกับแฟนแก
อะไรนะ พี่น็อตพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะนี่ตองเป็นคนในครอบครัวพี่นะเป็นน้องพี่นะ
ถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆอ่ะแกจะเอาเงินฉันไปทั้งหมดทำไมพี่ป่วยอยู่นะเว้ย
โอ้ย
ตอง เฮ้ย
แม่ป้า พี่น็อตอะมันจะเอาเรื่องเรามันบอกว่าจะฟ้องเอาเงินคืนค่ะ
โถ่เอ้ยยายตอง แม่ก็นึกว่าเรื่องอะไรซะอีกแกไม่ต้องกังวลหรอกยังไงซะตอนน็อตมันก็ไม่กล้าทำอะไรเราอยู่แล้วแล้วเงินที่ได้มาน่ะก็ไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นมาให้น้องสาวแท้ๆของมันใช้เฮ้ยยังไงมันก็ไม่กล้าเอาแกเข้าคุกหรอก
ใช่จะหลานรักหลานไม่ต้องกังวลอะไรไปเลยนะลูกมันน่ะไม่กล้าทำอะไรเราหรอก
ค่ะจริงๆตองก็ไม่ได้คิดจะคืนเงินตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าครั้งนี้พี่น็อตมันดูเอาจริงนะคะ แม่กับป้าเราต้องเตรียมตัวไว้บ้างนะคะเผื่อมันแจ้งความจับเราขึ้นมาจะทำยังไงอะ
โหตองแกไม่ต้องกังวลเลยแกก็ใช้ชีวิตแบบปกติสุขเลยแกเป็นน้องสาวแท้ๆของมันนะตองมันไม่ทำอะไรแกหรอกเรื่องอย่างบ้านพ่อแม่เมียมันนะรวยจะตายไปเรื่องแค่เนี้ยมันไม่สะเทือนหรอก
ค่ะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราอย่าได้มาเจอกันอีกเลยเราตัดขาดกัน
ไอ้น็อต นี่น็อตแกจำไว้เลยนะแกกล้าไล่ฉันจริงๆใช่ไหม
ใช่ แกกล้าทำแบบนี้กับพวกเราได้ยังไง ฝากไว้ก่อนเถอะ
ผมไม่รับฝากเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้นศาล
พี่นี่มันลูกกตัญญูจริงๆนะทำกับครอบครัวตัวเองได้ขนาดเนี้ย ไปค่ะ
บ้าเฮ้ย
บางทีคนในครอบครัวก็ไม่ใช่เซฟโซน